วันนี้เราก็มีการพูดถึงเรื่องของแดดที่จะเอามาช่วยดูแลสุขภาพตัวเองในช่วงโควิด ขอคำแนะนำเป็นข้อๆจากน้องยาดาเลยแล้วกันนะครับ ว่าในช่วงโควิดแบบนี้จากที่เราศึกษาจากที่เราค้นคว้าและทดลองกับตัวเอง เราควรปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างครับ
ค่ะก็คือว่าตอนนี้ค่ะสายพันธุ์ที่กลายพันธุ์ล่าสุดที่เราได้รับมาเนี่ยคือสายพันธุ์อังกฤษใช่ไหมคะ
ครับ
มีชื่อว่า B117 ทีนี้มันจะมีบางส่วนที่มันกลายพันธุ์ออกไปอะค่ะส่วนที่กลายพันธุ์จะมีอยู่บางส่วนคือส่วนที่เขาเรียกว่า
อืม
spike protein spike protein มันจะเป็นเหมือนกับเป็นหนามหรือว่าเป็นมือมันนะคะที่เป็นมือเอาไว้จับเซลล์ปอดเราแล้วก็ดึงตัวเองลงไปอะค่ะทีนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างให้ไอ้มืออันนั้นนะคะจับกับ
ครับ อืม ครับ
receptor หรือตัวรับสัญญาณที่ปอดได้เก่งขึ้นจับเก่งขึ้นมุดเก่งขึ้นและยังไม่พอค่ะยังหลีกหนีกระสุนที่ยาดาเคยทำไปในคลิปแสงแดดเนี่ยยาดาจะบอกว่าภูมิต้านทานเราจะผลิตกระสุนออกมาเพื่อยิงเพื่อจับไวรัสอะค่ะให้ไวรัสมันทำอะไรไม่ได้ทีนี้การที่มันกลายพันธุ์เนี่ยมันทำให้กระสุนยิงมันแล้วไม่ค่อยติดในบางตำแหน่ง
ครับ ครับ อืม ครับ
ดังนั้นเหมือนไวรัสตอนนี้มันเก่งขึ้นเรื่อยๆทีนี้ในเรื่องของการตากแดดอะค่ะมันเป็นลักษณะที่ว่าเรากำลังจะทำให้ภูมิต้านทานของเราอะค่ะมีวัตถุดิบเพื่อเอาไปสร้างอาวุธเป็นอาวุธที่ติดตัวภูมิต้านทานแล้วก็ให้เอาไปสู้กับไวรัสอะค่ะ
ต้องพัฒนาตัวเอง ครับ อืม
ซึ่งการตากแดดเนี้ยจริงๆแล้วมันไม่ได้ทำให้เราได้รับวิตามินดีโดยตรงนะคะแต่มันส่งเสริมให้เกิดการสังเคราะห์วิตามินดีในร่างกายซึ่งถ้าสมมุติว่าเราจะโดนแดดเนี้ยค่ะเราจะต้องเผยผิวของเรา
ครับ ครับ
คือห้ามเอาเสื้อบังค่ะห้ามทาครีมกันแดดนะคะ
ก็ผิวล้วนๆเลย
ไม่นั่งอยู่หลังกระจก
อืมครับ
ค่ะถ้าเกิดว่านั่งอยู่ในรถอะค่ะแล้วมีกระจกบังอยู่อันเนี้ยมันจะบังรังสีที่เรียกว่า UVB
ครับ
สิ่งที่เราต้องการคือ UVB ค่ะเมื่อไหร่ที่
ครับ
UVB เนี่ยมันตกมากระทบที่ผิวอะค่ะผิวหนังของเราจะมีคอเลสเตอรอลอยู่เขาเรียกว่า 7-dehydrocholesterol พอมันเจอกับแสงแดดปุ๊บปะทะกันแล้วปุ๊บเนี่ยค่ะมันจะสร้างออกมาเป็นวิตามิน
อืม โอ้ครับ
D3
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปกินเป็นอาหารเสริมเนี่ยเราก็จะกินตัวนี้กันค่ะกินเป็นวิตามิน
ครับ
D3 กันแต่ว่าตัวเนี้ยที่เรากินนะคะมันยังไม่พร้อมจะใช้งานมันจะพร้อมจะใช้งานก็ต่อเมื่อมันต้องส่งไปให้ตับก่อน
อืม ครับ
ตับจะต้องเอาเหมือนเอาไปปรุงอะค่ะมันเติมหมู่ไฮดรอกซิลไปคือเหมือนเอาไปปรุงรสพอปรุงรสเสร็จปุ๊บก็ยังไม่พร้อมจะใช้งานนะคะ
ครับ
จะพร้อมจะใช้งานก็ต่อเมื่อส่งไปให้ไตไปปรุงอีกทีหรือส่งไปให้ประชากรภูมิต้านทานไปปรุงอีกทีนึง
อืม ครับ ครับ
ดังนั้นการตากแดดเนี้ยมันเป็นเหมือนกับเป็นการเปิดทางในการที่เราจะสร้างวิตามินดีให้สำเร็จนะคะ
ครับ
ทีนี้มันจะมีประเทศบางประเทศที่เขาอยู่ในเมืองร้อนแต่เขาก็ยังขาดวิตามินดีกันคือมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเราได้รับแดดแล้วเราจะสร้างวิตามินดีได้สำเร็จนะคะมันยังมีปัจจัยบางอย่างที่สำคัญด้วยนั่นก็คือว่าการที่เราจะโดนบล็อกไม่ให้เกิดการสร้างได้สำเร็จเนี่ยค่ะก็คือ
ครับ ครับ
pollution หรือว่ามลพิษ
อืม
มลพิษในอากาศเป็นตัวบัง บังไม่ให้ไอ้เจ้า UVB มาตกกระทบผิวหนังได้อะค่ะ
ครับ
ทีนี้ผลปรากฏว่ามีงานวิจัยอยู่อันนึงที่เขาไปศึกษาคนในอินเดียค่ะคือเขารีวิวงานวิจัยทั้งหมด 18 งานวิจัยในชุมชน
ครับ
แล้วก็อีก 16 งานวิจัยในโรงพยาบาลปรากฏว่าคนอินเดียก็ขาดวิตามินดีค่ะขาดไปจนถึง
ครับ อืม แม้เขาจะมีแดด
90-94% เลย ทั้งที่เขาก็โดนแดดแล้วบ้านเขาก็มีแดดอะค่ะแต่เป็นเพราะว่ามลพิษมันเยอะค่ะ
อืม ครับ อืม
แม้แต่อินโดนีเซียที่เป็นประเทศที่อยู่ในใกล้เขตเส้นศูนย์สูตรพอดีอะค่ะ
ครับ
เส้นศูนย์สูตรคือเป็นตำแหน่งที่จะได้รับแสงแดดมากกว่าตำแหน่งอื่นๆอินโดนีเซียก็ขาดเหมือนกันขาดไป 23% แม้แต่แอฟริกาก็มีระดับวิตามินดีในเลือดต่ำค่ะ
ครับ ครับ
คือเขาวิจัยมา 23 ประเทศในแอฟริกาก็ค้นพบว่าหลายคนในแอฟริกาเนี่ยก็มีระดับวิตามินดีในเลือดต่ำ
อืม ครับ
ทีนี้เราจะตากแดดอย่างไรให้เราได้วิตามินดีเพื่อให้มีภูมิต้านทานใช่ไหมคะ
นั่นน่ะสิจะถามเลย <chuckles> ครับ
<laughs> ก็คือว่ามันจะมีอาหารบางอย่างที่กินเข้าไปแล้วเนี่ยส่งเสริมการสร้างวิตามินดีให้สำเร็จอาหารอันนั้นก็คืออาหารที่มีส่วนผสมของแมกนีเซียมแมกนีเซียมก็คือมีอยู่ในพืชผักค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วก็แนะนำให้หาพืชผักทานในช่วงนี้เพราะว่ามันช่วยดูแลลำไส้ด้วยลำไส้ดีภูมิต้านทานก็ดีค่ะ
อืม ครับ ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราควรจะหลีกเลี่ยงในการที่เราจะทานเนี่ยก็คืออะไรที่เป็นน้ำตาลฟรุกโตสเช่น น้ำหวานที่เป็นผสมอยู่ในน้ำหวานที่เราดื่มอะค่ะหรือว่าเป็นในขน
อืม ครับ
มที่เรากินเนี่ยมันจะมีส่วนผสมของ fructose corn syrup ไอ้เจ้า fructose corn syrup เนี่ยค่ะมันจะไปขัดขวางกระบวนการการสร้างวิตามินดี
ครับ
คือร่างกายกำลังสร้างอยู่แต่จะสร้างไม่สำเร็จถ้ามีน้ำตาลตัวนี้เข้ามาดังนั้นในเรื่องของของหวานนะคะช่วงนี้ถ้าอยากกินจริงๆเนี่ยก็แนะนำให้กินผลไม้ไปก่อนเพราะว่าผลไม้เป็นฟรุกโตสอีกลักษณะหนึ่งซึ่งไม่เหมือนกับน้ำตาลที่ผสมในขนมหวานค่ะ
อ่า อ่า ครับ อืม
สามารถทานเป็นผลไม้ไปก่อนได้ช่วงนี้แล้วก็ผลไม้เนี่ยมันมีวิตามินซีอีกตัวหนึ่งนะคะมีวิตามินซีด้วยซึ่งวิตามินซีอะค่ะถ้าเกิดว่าภูมิต้านทานของเราเนี่ยได้รับวิตามินซีเข้ามาแล้วเนี่ยภูมิต้านทานของเราจะทำกิจกรรมการกินได้เก่งขึ้นคือพอไวรัสมันลงมาแล้วอะค่ะภูมิต้านทานด่านแรกเนี่ยแก๊งกินมันจะเข้าไปกินก่อนเลย
ครับ ครับ
ดังนั้นถ้าสมมติว่าเรากินอาหารที่เป็นพืชผักผลไม้แล้วเราได้วิตามินซีเข้าไปปุ๊บวิตามินซีจะช่วยให้ภูมิต้านทานกินเก่งขึ้นแล้วก็สามารถที่จะไปเรียกภูมิต้านทานแก๊งอื่นที่เป็นตัวกินนะคะให้เข้ามารุมบริเวณนี้ได้เร็วขึ้น
ครับ ครับ
ก็คือการตอบสนองต่อภูมิต้านทานทั้งหมดจะดีขึ้นถ้าเราได้รับวิตามินซีเข้าไป
ครับ
อันนี้เป็นความสำคัญของอาหารค่ะ
ครับ